และตอนนี้ผมก็ใช้เจ้ารถยนต์ไฟฟ้า NETA V คันนี้มาเป็นระยะเวลา สอง ปีเลยครับ วันนี้เนี่ยผมมีภารกิจเดินทางไปสัตหีบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังสามารถขับรถไปกับสัตหีบได้อยู่หรือเปล่า แบตเตอรี่ของรถเนี่ยจะเสื่อมไปแล้วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้ใช้ทุกวันนะครับ ขับเนี่ยวันหนึ่งเกือบร้อยกิโลนะครับ ใช้หนักมากๆคันนี้ คือมันจะแทบไม่ได้อยู่บ้านเลย ทุกวันเนี่ยจะได้ออกไปขับตลอด และผมเนี่ยใช้กับแฟนเนาะ ก็จะคุยกันว่าแต่ละวันเนี่ยใครขับรถไกลกว่ากัน ถ้าใครขับไกลกว่าก็จะเอาคันนี้ไปขับนะฮะ ซึ่งแน่นอนวันนี้ผมขับไกลกว่า ผมขับไปกลับประมาณ สามร้อย กิโลนะ เกือบเกือบสามร้อย กิโลประมาณนั้นนะ ก็เลยได้สิทธิ์เอารถไฟฟ้าไปขับนะ ใครขับไกลเอารถไฟฟ้าไปใช้ เป็นไง รู้สึกแตกต่างจาก perception ที่เราคิดกันตอนแรกไหมว่า เออ รถไฟฟ้าไว้วิ่งแค่ในเมือง จริงๆ ไม่ใช่นะ อันนี้คือผม user จริงๆนะ ผมมีรถน้ำมันอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างในนะ รถน้ำมันเนี่ยไว้วิ่งไกลๆนะครับ ส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้วิ่งทางไกลเพราะมันถูกกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปสัตหีบกันดูซิว่าหนึ่งชาร์จของเขายังสามารถขับไปกลับได้อยู่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไปลองกัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสัตหีบกันครับ ของผมยังเป็น NETA V หนึ่ง แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ล็อต สามพัน คันแรกนะครับ เป็นล็อตที่น้องน่าจะทนทานสุดๆ เพราะว่าน้องต้องจอดตากแดดรอขายมานานมากนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลตัวรถกันนิดนึงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยรถใช้งานไปแล้วนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะ ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องบอกว่ามีท่านอื่นวิ่งไกลกว่าผมวิ่งเป็นแสนกิโลหลายท่านแล้วนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยวิ่งประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ผมใช้เยอะมากๆแล้วคันนึง อย่าง Honda Jazz อีกคันนึงที่ผมมีเนี่ย คันนั้นใช้มาประมาณ ห้า ปีนะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน เองนะ คันนี้เนี่ย สอง ปีนะครับ ซัดไป สี่หมื่นเจ็ดพัน สำหรับเส้นทางที่เราขับวันนี้เนี่ยเราวิ่งทั้งหมดนี่ฮะ ขาละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลนะครับ ไปกลับก็เกือบเกือบสามร้อยนะ ไม่รวมขับตรงนั้นอีกนะ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เราออกเดินทางกันเลย ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมใช้งานเจ้า NETA V รถยนต์ไฟฟ้าของผมเนี่ยเป็นระยะเวลามา สอง ปีเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆแล้วนะครับ รูปแบบการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับบ้านที่มีทั้งรถไฟฟ้าและรถน้ำมันแบบบ้านผมเนี่ย คือผมมีรถน้ำมันอีกคันหนึ่งเนาะ ที่เอาไว้สลับกันใช้กับรถไฟฟ้านะ เพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกบางทีไปคนละทางกับแฟนนะครับ ไปคนละทางกัน เราก็เลยมีรถคนละคันครับ จบๆไป จะได้ไม่ต้องมาเกี่ยงกันว่าวันนี้ใครจะใช้รถนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอมีรถไฟฟ้าเข้ามาในบ้านเนี่ย ก็เลยกลายเป็นต้องแบ่งกันว่าใครจะเอารถไฟฟ้าไปใช้ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยความเป็นจริงของคนที่มีทั้งรถน้ำมันและรถไฟฟ้าเนี่ย ความคิดแรกตอนที่เราซื้อรถมา เราคิดว่าเราจะเก็บรถน้ำมันเอาไว้วิ่งทางไกล แล้วรถไฟฟ้าไว้วิ่งแค่แบบเป็นรถคอมพิวเตอร์วิ่งรอบเมือง วิ่งใกล้ๆที่บ้านนะครับ สรุปแล้วนะ รถไฟฟ้าเนี่ยแหละคือรถที่เอาไว้ขับไกลที่สุดนะครับ ส่วนรถที่เอาไว้วิ่งเป็นคอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่สิ เรียกว่าเป็นรถสำรองเนี่ย มันกลายเป็นรถน้ำมันแทนครับ รถน้ำมันเนี่ยแหละคือรถสำรองนะ รถไฟฟ้าเป็นรถคันหลักไปเลยนะ ทำให้ผมเนี่ยก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนรถน้ำมันอีกคันนะเป็นรถไฟฟ้ามันน่าจะดีกว่านะ มันก็จะกลายเป็นว่ารถไฟฟ้าคันใหญ่กับรถไฟฟ้าคันเล็กแทนนะโจทย์จะเป็นแบบนี้ครับทำให้ตอนนี้ผมอะมองหารถไฟฟ้าคันใหญ่อยู่นะซึ่งรถไฟฟ้าคันใหญ่ที่ผมมองเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า โจทย์ผมค่อนข้างชัดนะคือหนึ่งเลยแบตเตอรี่เนี่ยต้องมีไซส์ที่ใหญ่กว่า หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมขับรถไฟฟ้าในไทยมาเกือบจะทุกรุ่นแล้วเนี่ยยกเว้นรถที่มันเปิดตัวใหม่มากๆเนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับอย่างที่น่าจะเห็นกันในช่องนะครับว่ามีรถอะไรไปบ้างที่ผมขับแล้วก็ไปขับกันที่อีกช่องหนึ่งก็มีโจทย์ผมเนี่ยคือรถต้องมีแบตเตอรี่ใหญ่กว่า หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับอันนี้ขออภัยนิดนึงเปิดม่านบังแดดเพราะว่าแสงมันแยงตา นะโอเค รถที่ผมมองเนี่ยต้องแบตใหญ่กว่า หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะอันที่สองคืออัตราการกินไฟฟ้าเนี่ยมันต้องต่ำกว่า สิบหก กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะเลือกรถไฟฟ้าที่มันขับจริงๆได้ทะลุ สี่ร้อย กิโลเมตรอันนี้เป็นโจทย์ที่ผมโอเคมากๆแล้วคือคันไหนวิ่งทะลุ สี่ร้อย ต่อชาร์จได้มันพอแล้วครับไม่ต้องซื้อแบบ ให้มันแบตมันใหญ่เวอร์วังนะครับเพราะยิ่งแบตใหญ่มันก็ยิ่งแพงนะแล้วก็ราคาเนี่ยขอไม่ข้ามล้านแล้วกันนะครับเพราะว่าซื้อมาใช้จริงๆไม่ได้ซื้อไปอวดใครนะครับซื้อมาใช้แบบใช้งาน ยังเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่นะครับเรามีเป้าหมายทางการเงินอื่นที่แบบเอาเงินไปสเปนตรงอื่นดีกว่าอย่างที่ถ้าใครตามเพจผมเนี่ยจะเห็นว่าผมจะคุยเรื่องการลงทุนด้วยนะจริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างถลำลึกไปเรื่องการลงทุนเยอะพอสมควรเพียงแต่ว่าไม่ได้มาแชร์กันเพราะคิดว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้แบบประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นก็เลยไม่ได้มาแชร์เรื่องมุมมองการลงทุนสักเท่าไหร่นะเอาไว้แบบเป็นร้อยล้านพันล้านเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่วันนี้ยังนะครับวันนี้ยังแบบเป็นบันไดที่เดินขั้นที่สองขั้นที่สามอยู่นะเพราะว่าอย่างที่เราก็ไม่รู้สิหลายๆท่านน่าจะ มีความรู้ทางการเงินดีกว่าผมอยู่แล้วนะครับก็อย่างผมเองเนี่ยหลักๆแล้วก็แค่อ่ะเราคนเรามีเงินเก็บ หกเดือนนะครับโดยที่แบบถ้าไม่มีอินคัมเข้ามาเลยเนี่ยเราอยู่ได้หกเดือนนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นบันไดของเขาเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินขั้นที่หนึ่งเนาะขั้นที่สองก็คือเอาเงินไปทำงานบ้างนะผมก็อยู่ในเลเวลนี้อยู่นะครับเอาเงินไปทำงานแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่า เงินที่มันออกไปทำงานเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้กลับมาจนเราไม่ต้องไป active income นะครับยัง passive income ยังเลี้ยงตัวเองไม่ไหวนะประมาณนั้นดีกว่าก็เลยต้องทำงานเป็น salary man ต่อไป แต่สุดท้ายเป้าหมายคนเราก็อยากอยู่บ้านเฉยๆเงินเข้ากระเป๋า <laughs> อารมณ์นั้นนะโอเคมาเรื่องรถกันต่อ นะก็เนี่ยผมก็มองแล้วว่าทำไมผมมาใช้รถไฟฟ้านะครับเพราะหลักๆแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีเรื่องของ อาร์ โอ ไอ ครับก็คือ Return of Investment นั่นเอง อาร์ โอ ไอ คิดจากอะไรนะครับก็คิดจากว่าถ้ารถน้ำมันคันเก่าที่ผมใช้เนี่ยถ้าผมวิ่งแบบใช้งานปกติเนี่ยผมขับไปต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยนะครับผมจะ จ่ายค่าน้ำมันเนี่ยกิโลละ สองจุดห้า ถึง สาม บาทเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดใช้รถไฟฟ้าเนี่ยแล้วผมวิ่งไปกลับชาร์จบ้านเนี่ยค่าไฟผมตกกิโลละห้าสิบสตางค์เองเท่ากับว่าผมประหยัดเงินได้เนี่ยตีแบบต่ำๆเลยก็กิโลละสองบาทนะครับซึ่งถ้าประหยัดไปกิโลละสองบาทเนี่ย ผมวิ่ง แปดหมื่น โลผมก็จะประหยัดเงินไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาทถ้าผมวิ่งไป หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลผมก็จะประหยัดเงินไป สามแสนสองหมื่น บาทถูกไหมแล้วรถ NETA V เนี่ยซื้อมาราคาติดดอยนะฮะห้าสี่เก้านะฮะ <laughs> ราคา วี หนึ่ง ติดดอยนะห้าสี่เก้าก็ต้องวิ่งประมาณ สองแสนห้าหมื่น โลนะครับถึงจะเข้าสู่จุด อาร์ โอ ไอ หรือรถคันนี้ได้มาฟรีนะซึ่งถ้าเราไปขับรถน้ำมันเนี่ย มันมีแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะอันนี้มุมมองส่วนตัวของผมนะครับเพราะต้องบอกว่าผมก็เป็นผู้ใช้รถน้ำมันมาก่อนแล้วรถน้ำมันที่บ้านก็ยังมีอยู่นะครับและอันนี้ผมใช้งานจริงๆซึ่งประสบการณ์ของผมมันบอกมาแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าถ้าเกิดคุณใช้ถึงระยะ สองแสน กิโลเนี่ย คุณแทบจะได้รถมาฟรีๆแล้วนะครับคือรถคันนี้มันไม่มีมูลค่าละเพราะว่าคุณสามารถเอาค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายไปตอนแรกเนี่ยที่จะต้องเป็นค่าน้ำมันในอนาคตอ่ะมันจ่ายเป็น EV เนี่ย ถ้าขับครบ สองแสน กิโลคุณเหมือนได้รถฟรีแล้วแล้วพอครบ สองแสนห้าหมื่น สำหรับคันนี้เนี่ยต้อง สองแสนห้าหมื่น ถึงจะได้มาฟรีนะครับแต่ก็แน่นอนคนเราขับรถเนี่ยมันก็ต้องมีประสบการณ์การขับขี่ด้วยนะครับก็อาจจะเอารถไปอัปเกรดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทำช่วงล่างทำช่วงส่วนของนู่นนั่นนี่นะครับก็หมดเงินไปประมาณ ห้าหมื่น นะสำหรับของผมเนี่ยแต่มันก็เป็นความสุขนะอันนั้นก็เพื่อการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะ อันนั้นก็ไม่ได้เอามาคิดอะไรซึ่งแน่นอน ด้วยความที่เนต้ารถมันแบบถูกถูกนะ ราคามันไม่ได้สูงนะครับ ก็กะใช้ยาวๆไปเลยไม่ได้แบบซีเรียสว่าต้องขายตรงขายต่ออะไรนะรถที่จะเล็งจะขายต่อจริงๆคือรถน้ำมันนะครับอันนั้นคือขายแน่ๆแต่ยังไม่ใช่วันนี้เพราะว่าโจทย์ผมเนี่ยเท่าที่จับรถไฟฟ้ามาหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้เทคโนโลยีแปดร้อยโวลต์เนี่ยมาแรงจริงนะครับแล้วก็ข้อดีมันมันเยอะ เออข้อดีมันแบบมันเต็มไปหมดเลยและแน่นอน ข้อดีของเจ้าแปดร้อยโวลต์เนี่ยมันชัดเจนมากๆทุกแบรนด์เนี่ย เริ่มเอามาใช้กันแล้วนะครับและจากที่ผมมีประสบการณ์ทดสอบรถที่ใช้ เทคโนโลยีแปดร้อยโวลต์เนี่ยมันก็ดีจริงๆนะครับมันดีกว่าสี่ร้อยโวลต์เยอะเลย คือรถสี่ร้อยโวลต์เนี่ยบางคันก็ไม่ใช่สี่ร้อยโวลต์ซะทีเดียวนะบางคันแบบสามร้อยห้าสิบโวลต์กลางๆด้วย ซึ่ง มันมีผลมากๆสำหรับการชาร์จนะครับคือแม้ว่ารถเนี่ยจะใส่สเปคว่าเออคันนี้รับ ดี ซี หนึ่งร้อยกิโลวัตต์คันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะครับแต่ตู้ชาร์จในไทยอ่ะมันก็เป็นความตลกนะครับตู้ชาร์จในไทยเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะเขากักแอมป์นะแอมป์เขาจะมาไม่สูงนะมาแบบสองร้อยแอมป์มั่งสองร้อยห้าสิบแอมป์มั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าตู้ไหนมาสามร้อย สี่ร้อยแอมป์มันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดมาแอมป์แบบสองร้อย สองร้อยห้าสิบเนี่ยโอ้โหบอกเลยรถสี่ร้อยโวลต์นะเหนื่อยนะฮะใช้เวลาชาร์จเยอะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นรถที่เป็นสถาปัตยกรรมแปดร้อยโวลต์เนี่ย พวกรถแปดร้อยโวลต์เนี่ยค่าโวลต์ที่เขาอยู่แบบ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะไม่ถึงระดับแปดร้อยซะทีเดียวเขาจะอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบนะห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยประมาณนี้ที่เราหากันแบบไม่ยากนะพวกแบบ บี วาย ดี Seal ตัว Sealion เจ็ด หรือจะเป็นตัวของ Xpeng อะไรอย่างนี้นะครับที่เขาใช้ค่าโวลต์อยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบนะซึ่งแน่นอนถ้าเราเอารถห้าร้อยห้าสิบโวลต์ไปชาร์จที่ตู้แบบสองร้อยแอมป์เงี้ยโอ้ไฟมันก็เข้าหนึ่งร้อยสิบกิโลวัตต์แล้วนะเออแต่ถ้าเกิดเราเป็นรถที่แบบ รับไฟ ดี ซี เขียนสเปคไว้เลยอุ้ยรับได้ตั้งหนึ่งร้อยกิโลวัตต์ถ้าเกิดรถเราแบบ ค่าโวลต์ตอนเหลือแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยเหลือสามร้อยห้าสิบโวลต์เองแล้วก็ตู้ชาร์จเนี่ยปล่อยแอมป์มาแค่สองร้อยแอมป์อะไรอย่างงี้ฮะไฟที่เข้ารถเนี่ยมันก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบกิโลวัตต์เท่านั้นเองทั้งๆที่มันควรจะ เป็นสักร้อยใช่ไหมจริงๆไม่ใช่มันอยู่ที่ค่าโวลต์นะสำคัญมากนะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ผมก็พยายามสื่อสารออกไปนะครับว่าเอ้ยค่าโวลต์มันสำคัญนะดูบ้าง <laughs> แล้วก็รถสี่ร้อยโวลต์บางรุ่นก็ไม่ใช่สี่ร้อยซะทีเดียวบางทีอาจจะลงไป สามร้อยต้นๆสามร้อยกลางๆก็มีให้เห็นนะครับไปลองดูกันนะครับ หารีวิวที่เป็นแบบ in-depth review จริงๆไปลองดูนะครับเรื่องนี้สำคัญนะหลายๆท่านอาจจะละเลยกันไปเพราะก็ต้องยอมรับกันนิดนึงว่าตู้ชาร์จเมืองไทยเนี่ยสเปคมันค่อนข้างกักแอมป์นะส่วนค่าโวลต์เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะตู้ชาร์จทุกตู้ในเมืองไทยเนี่ย ที่ผม เห็นมากระตานะผมถ่ายรูปเก็บไว้หมดอะตู้ชาร์จส่วนใหญ่เนี่ย เขาสเปคคือพันโวลต์นะครับสเปคคือพันโวลต์คือมันไปต่อได้อีกเยอะนะตู้ชาร์จเนี่ยถ้าเล่นฝั่งค่าโวลต์เนี่ยไปต่อได้อีกเยอะแต่ค่าแอมป์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเกิดปัญหาจาก โครงข่ายสายส่งไฟฟ้าเมืองไทยด้วยนะครับที่มันไม่ได้รองรับการใช้งานไฟฟ้าสูงๆกับสถานีบริการน้ำมันหรือตามโชว์รูมรถยนต์นะครับเขาไม่ได้รองรับที่จะใช้ไฟระดับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์อยู่แล้วนะส่วนใหญ่เนี่ยสถานีออกแบบมาก็ใช้ไฟเท่าที่ใช้งานในสถานีกับพวกร้านค้าพวกระบบน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ พอเป็นตู้ชาร์จที่มันใช้ไฟระดับโรงงานเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆที่เนี่ยต้องลงหม้อแปลงใหม่กันเลยอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะหรือถ้าเป็นแบบกลุ่มร้านอาหารที่เขาไปลงตู้ ดี ซี Charger ที่เป็น กำลังไฟสูงๆเนี่ยก็ต้องลงหม้อแปลงใหม่ลงทุนเยอะมากนะหลายล้านเลยนะกลับมาที่เจ้า NETA V กันต่อนะครับตอนนี้ผมเดินทางไปสัตหีบอยู่นะวิ่งมา สี่สิบห้า กิโลนะครับใช้ไฟฟ้าไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความเร็วยืนพื้นอยู่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็ตั้งแต่ใช้ NETA V มาเนี่ยสิ่งที่ผมชอบ ที่สุดเลยนะใช้มาสองปีเนี่ย ไม่เคยโดนใบสั่งสักใบเลยครับเพราะอะไร top speed อย่างที่ทราบกันมันไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส ด้วยนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยทางด่วนมอเตอร์เวย์เนี่ยเขาจำกัดความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะมันก็เลยไม่เคยโดนใบสั่งสักทีครับขับมาเนี่ย ผมเองไม่เคยโดนยิงความเร็วแต่ถ้าเกิดใครโดนยิงความเร็วแล้วแบบขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยคุณเข้าไป defend ได้เลยนะครับว่ารถนะมันวิ่งไม่ถึงนะรถมันล็อกความเร็วนะมันเป็นรถที่ขับยังไงก็ไม่โดนใบสั่งนอกเสียจากว่ากล้องมีปัญหาหรือตรงนั้นเขาจำกัดเก้าสิบก็อาจจะโดนได้นะครับแต่เส้นทางที่ผมขับส่วนใหญ่มันจำกัดหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะผมก็เลยไม่เคยโดนใบสั่งสักทีนึงเนี่ยเนี่ยดูคุณดูป้ายความเร็วเห็นไหมจำกัดหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเพราะงั้นชิวๆนะฮะรถวิ่งไม่ถึงอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นข้อดีไหมเนี่ยน่าจะข้อดีแหละนะแล้วก็มันค่อนข้างประหยัดไฟฟ้านะอย่างตอนนี้ผมวิ่งมาสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยใช้ไฟฟ้าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งรถแบตมันไม่ใหญ่นะ คันนี้แบตสามสิบห้า คันที่ผมใช้เนี่ยแบตเตอรี่ สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับไม่ได้ใหญ่นะครับแบตไม่ได้ใหญ่นะนี่วิ่งมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับว่าผมใช้ไฟแค่ประมาณ หก กิโลวัตต์อาวเองนะเออหกกิโลวัตต์อาวก็ ยี่สิบสี่บาท <laughs> ตอนนี้จ่ายค่าไฟยี่สิบสี่บาทตีกลมๆนะฮะวิ่งมา สี่สิบแปดโลละเออสี่สิบแปดโลละเนี่ยจ่ายไฟไปยี่สิบสี่บาท เออนั่นแหละนี่คือข้อดีของ NETA V ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับว่าเอา NETA V มาวิ่งทางไกลอ่ะค่าไฟมันโลละห้าสิบตังค์อ่ะคุณผู้ชม มันก็เลยไม่ได้มีเหตุผลว่าทำไมผมจะต้องเอารถน้ำมันอีกคันที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ คันนั้นเนี่ยค่าน้ำมันมีแบบโลละเกือบสามบาทอ่ะเพราะว่ามันกินประมาณสิบห้าโลลิตรนะครับยิ่งถ้าเกิดวิ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยก็กินน้ำมันประมาณนี้แหละสิบห้าโลลิตรโดยประมาณนะครับเท่าที่ผมขับนะซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าขับประหยัดกว่านี้นะครับโอ้โหก็ก็ยินดีด้วยนะครับพอดีผมขับรถแบบนี้แหละ <laughs> นะผมก็ขับรถแบบเออรถที่เราเห็นก็ขับกันแบบเนี้ยซึ่งรถไฟฟ้าเวลาผมขับอ่ะผมไม่ได้ถนอมคันเร่งนะนะผมกดคันเร่งคือกดจมกดจมกดจมตลอดนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยเราต้องคอยกดคันเร่งแบบละเมียดละไมมากๆเพื่อทำให้รถมันประหยัดเนาะแต่รถไฟฟ้าผมไม่เคยกดคันเร่งแบบประหยัดไฟนะกดแบบ กดเท่าไหร่ก็กดเท่านั้นอ่ะสุดไปเลยนะครับแล้วก็อาศัยรักษาความเร็วเอานะไม่ได้ซีเรียสว่าต้องกดคันเร่งละเมียดละไมเลยไม่ไม่เคยนะครับ แต่ถ้ารถน้ำมันเนี่ย เราขับแบบรักษารอบเครื่องยนต์เนาะแตะคันเร่งละเมียดละไมมากๆเลยเพื่อเอาความประหยัดขั้นสูงสุดแต่รถไฟฟ้าเนี่ยเรา enjoy การขับขี่อย่างเดียวไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะประหยัดไฟหรือเปล่าเพราะคุณขับซิ่งให้ตายเนี่ยมันก็ยังถูกกว่ารถน้ำมันอยู่ดีมันถูกถูกนะคือถ้าไปเทียบกับรถอีกคันหนึ่งที่ผมเคยเอามาใช้บ่อยๆอย่างเจ้าเทสลาไงเทสลานี่ยิ่งแล้วใหญ่นะเทสลามันเป็นรถที่ประหยัดไฟฟ้านะครับ ขับแบบตะบี้ตะบันคันเร่งเนี่ยกดแบบบูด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 กดไม่ต้องสนใจนะครับมันก็ยังประหยัดไฟ <laughs> เออมันก็ประมาณนี้แหละรถไฟฟ้านะครับก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะประสบการณ์ที่ผมใช้งานมาสองปีก็เจอมาประมาณนี้แหละครับเอาละครับตอนนี้ผมเดินทางถึงจุดหมายปลายทางของผมแล้วนะ วิ่งมาหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะไฟฟ้าเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ขับกลับได้นะสบายๆเลยถ้าเราถึงตรงนี้แล้ว ยังไงขับกลับเนี่ยมันก็จะถึงบ้านเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าพอๆนะอืม ซึ่งเราสามารถ manage ได้ด้วยว่าจะให้มันเหลือ มากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้งานแต่นี่ผมขับมาเนี่ยผมวิ่ง top speed ยาวๆเลย นะเออก็เหลือประมาณนี้ตอนนี้อยู่สัตหีบแล้วนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวกลับบ้านน่าจะ ค่ำๆนะตอนนี้เก้าโมงเช้านะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับน่าจะเป็นช่วงกลางคืนนะเออเย็นๆค่ำๆอะไรอย่างงี้ฮะเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันช่วงนั้นครับได้เวลากลับบ้านนะครับแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยผมเอารถไปใช้นะวิ่งวนไปวนมาแล้วก็เปิดแอร์ทั้งวันเลยนะเพื่อเอาไว้แบบชาร์จไฟชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับทำให้ตอนนี้ผมเหลือไฟฟ้าอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่ามันไม่พอกลับบ้านนะแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าผมไม่ได้ใช้รถเลยวันนี้แบบจอดนิ่งๆแล้วก็ขับกลับบ้านเนี่ยมันพออยู่นะซึ่งหมายความว่าตั้งแต่รับรถมาใช้งานมา สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่ยังไม่ได้เสื่อมเลยนะมันยังคงสามารถขับไปกลับสัตหีบได้อยู่เพียงแต่ว่าวันนี้ผมต้องใช้รถนะครับมันก็เลยระยะทางขับมันก็เลยหายไปหายไปตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าโอ้โหวันนี้ขับไปอีกน่าจะร่วมยี่สิบโลนะแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้อีกอืมนั่นแหละนะโอเคเดี๋ยวเราเอารถไปชาร์จกันก็ระหว่างชาร์จผมนั่งกินข้าวไปนะฮะแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับกันครับกลับมาที่บ้านครับ ต้องบอกว่าหลังจากใช้งาน NETA V มา เป็นเวลาสองปีเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วนะ รถของผมเนี่ยที่เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยระยะขับยังเท่าเดิมนะฮะไม่ได้ต่างกันนะคือยังไปกับสัตหีบเนี่ยวิ่งได้ นะถ้าแบบไม่ได้แบบไปวิ่งเที่ยวเล่นต่ออันนั้นก็จะต้องชาร์จไฟซึ่งรอบนี้เรามีวิ่งเที่ยวเล่นนิดหน่อยก็เลยต้องชาร์จไฟนะครับแต่ถ้าเกิดวิ่งไปกลับเลยเนี่ยยังไงก็ไหวนะยังคงหนึ่งชาร์จสามร้อยกิโลเมตรเหมือนเดิมนะทีเนี้ยตอนขากลับเนี่ยผมลองวิ่ง top speed <laughs> คือตอนขากลับเนี่ยผมวิ่งลองวิ่ง top speed ดูนะครับผมชาร์จไฟฟ้าไปอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่ง top speed หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย วิ่งยาวๆจนถึงบ้านเลยนะครับก็ระยะทางที่วิ่งมาเนี่ยสตาร์ทที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็มันถึงตรงนี้เป็นสองร้อยเก้าสิบ ก็วิ่งมาหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับใช้ไฟฟ้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าคำนวณดูแล้วก็พบว่าถ้าวิ่ง top speed ยาวๆมันจะวิ่งได้ไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตรนะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบโลประมาณนี้ซึ่งอันนี้ไม่ได้แปลกนะครับเพราะว่าตอนผมซื้อรถมาใหม่ๆเนี่ยผมก็เคยทำคอนเทนต์วิ่ง top speed ดูแล้วนะครับวิ่ง top speed ไปกลับสัตหีบเหมือนกันนี่แหละก็พบว่าถ้าวิ่ง top speed ยาวๆเนี่ยหนึ่งชาร์จของรถคันนี้มันจะวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะอันนี้คือ test เมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วนะพอมาทุกวันนี้ลองวิ่งเหมือนเดิมก็ยังพบว่าระยะขับก็ยังเหมือนเดิมนะฮะคือไม่ได้ต่างกันเลย NETA V รุ่นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี คันนี้ของผมผมว่าแบตยังไม่เสื่อมนะยังคงใช้งานได้ปกติไม่ได้ต่างกันนะแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยเวลาผมชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววิ่งไปที่ปากซอยบ้านเนี่ยระยะทางวิ่งไปประมาณสิบกิโลนะครับ ปกติเนี่ยวันแรกที่ผมออกรถมามันจะใช้ไฟ สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้มันก็ยังใช้ไฟ สามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมอยู่นะเวลาวิ่งออกไปเนี่ยทางเดิมเลยนะก็ พอจะอนุมานได้ว่าแบตเตอรี่มันยังไม่เสื่อมมันยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า NETA V ของผมอ๋อแล้วก็รูปแบบการใช้งานของผมเนี่ยผมชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะ ผมไม่ได้แบบ เออชาร์จแค่ แปดสิบ แล้วใช้งานไม่เลยนะแบบชาร์จร้อยชาร์จร้อยชาร์จร้อยแล้วก็ใช้ชาร์จร้อยแล้วก็ใช้นะเป็นอย่างนั้นก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะก็ใช้งานปกติดีก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ